ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่อ้วน FC เหมือนเดิม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมทำ YouTube เพิ่งทำมาได้สี่เดือนครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน พอดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว ผมก็จะนี่นะครับ พยายามทำคลิปไป ขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน คนด้วยนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่จุดพักรถครับ จุดพักรถที่อุดร ออกจาก ออกจากอุดรมาจะเข้ากุมภาวาปีครับ มันจะมีจุดพักรถอยู่ จะเป็นตาชั่งอยู่ครับ ช่างตรงนู้นใกล้นี่นี่ ถ้าใครมาจากอุดรมุ่งหน้าขอนแก่นครับ ก็จะเห็นนะครับ โอ้จอดรถได้กว้างขวางมากเลยนะครับ จอดรถได้เป็นร้อยคันครับ ดูจาก ดูจากที่ที่จอดนะครับ โอ้ได้เยอะเลยครับ ใครผ่านมาสายอีสานเส้นมิตรภาพก็แวะกันได้ครับ มันก็มีรถจอด รถจอดพักกันอยู่นะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็กลับมาจากอุดรครับ มุ่งหน้าเข้านครปฐมเหมือนเดิม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน อ้วนโอเลี้ยง FC สวัสดีครับ